สวัสดีค่ะมาอัปเดตวิดีโอนะคะ ลูกค้าเนาะก็ชุดนี้เป็นลูกแม่มีนานะคะ วันนี้ได้24วันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มหัดทานอาหารแล้วนะคะ ก็แข็งแรงกันดีอ้วนท้วนดีลืมตาครบกันทุกตัวแล้วนะคะ เนาะก็แจ้งวันรับเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าได้วันรับแล้วแจ้งมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะกำลังน่ารักเลย เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มหัดทานอาหารกันแล้วอ่ะตัวแรกตัวนี้ก่อนตัวที่1นะคะ ตัวเมียนะคะนี่นะคะ โอ้แบ๊วๆเลยนะคะอ้วนท้วนดีนะคะ ตัวนี้ตัวที่2ตัวเมียเหมือนกันนะคะ เนาะ น่ารักเลยนะคะขนแน่นดีนะคะ ตัวที่3นะคะ ตัวเมียค่ะเนาะ หน้ามูเลยนะคะ เนาะตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ลูกค้า นี่ตัวผู้นะคะอ้วนบึกเลยนะคะเนาะหล่อเลยนะคะเนาะก็ตัวเท่าๆกันนะคะ แข็งแรงดีนะคะ เนาะเดี๋ยวเขาทานอาหารเก่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปการให้อาหารให้ดูอีกรอบนะคะ ลูกค้าเนาะแข็งแรงกันดีทั้ง4ตัวนะคะนะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ